สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผม อิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้ง รายการที่ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินด้วยการลงทุนหุ้นเด้งนะครับ เพราะว่าการลงทุนหุ้นเด้งไม่ใช่การลงทุนเพื่อเก็งกำไร แต่เป็นการลงทุนเพื่อชีวิตนะครับ วันนี้นะครับมาสู่ อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ชื่อว่าพอร์ตการลงทุนในเดือนที่ แปด นะครับ ผมก็จะเริ่มเดินตามแผนของผมต่อไป เออ นี่คือเรื่องของวันนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ อี พี นี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ว่าเดือนที่แล้วผมลืมซื้อหุ้นเดือนที่เจ็ด เออ คือ คือต้องบอกว่าผมเนี่ยได้เดินทางตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ เดินทางไปต่างจังหวัด ไปกลางเดือนก็ไป outing พอ เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยผมก็เลย เอ้ย ลืมเลยนะ ลืมสนิทเลย เพราะว่าพอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ตที่ผมเรียกว่ามันอยู่อีกโบรกเกอร์หนึ่ง ซึ่งผมอ่ะไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้ว คือซื้อมันก็ทิ้งไว้ยาวๆเลย ดังนั้นผมก็เพิ่งมาดูนะว่า เอ้ย ผมลืมเดือนที่เจ็ดไปนี่นา ก็เลยซื้อในช่วงปลายๆเดือนนะครับ แล้วก็มาต่อเดือนที่แปดเลย อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เนื่องจากติดภารกิจตลอดเลย ก็เลยลืมเดือนที่เจ็ด แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ลงทุนทุกเดือนตาม step ของเราเนี่ยเดือนละ สองหมื่น ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมาดูกันว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงอ่า หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิป อี พี เนี่ยอาจจะเป็นคลิป อี พี สั้นๆ ที่มาอัปเดตสถานการณ์พอร์ตว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วผมมีแนวคิดกับมันยังไง แล้วก็จะลงทุนอย่างไรกับมันต่อนะครับ โดยผมจะลงทุนเดือนละ สองหมื่น บาททุกๆเดือน เออ ย้ำในทุกๆเดือน ถ้าเกิดนึกขึ้นได้นะ อย่างวันเนี้ยคือวันที่หนึ่ง ผมนึกปั๊บ ผมจะรีบซื้อทันทีเลย แต่บาง บางวันอะ มันวันที่หนึ่งมันตรงกับวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยบางทีผมก็ลืมนะ อย่างนั้นผมก็จะพยายามต่อไปให้มันเตือนตลอดเวลาว่า อ๋อ เฮ้ย ต้องซื้อหุ้นแล้วนะ โดยผมจะเลือกหุ้นที่มีโอกาสเป็นหุ้นเด้ง แล้วก็โฟกัส ลงทุนแบบโฟกัส ความหมายก็คือลงทุนเพียง สามถึงห้า ตัวเท่านั้น แล้วก็ลงทุนระยะยาว ซื้ออย่างเดียวไม่ขายนะครับ ยกเว้นอ่ะมันจะเด้งไปแล้ว หรือมีอะไรที่มันกระทบกิจการจนมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยพิจารณาอีกที แต่ผมเชื่อว่าตัวที่ผมเลือกน่าจะสามารถคงระยะต่อไปจนจบโครงการนี้ได้นะครับ โดยระยะเวลาที่ผมวางไว้นะครับ ห้าถึงเจ็ด ปี โดยมีเป้าหมาย Passive Income สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน อ่า นี่คือสิ่งที่ผมเล็งเอาไว้นะ ก่อนที่จะถึงตรงจุดนี้หลายท่านนะ ต้องบอกก่อนว่าหลายท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย อาจารย์ภูมิ สองหมื่นห้าพัน บาทอะไม่เพียงพอหรอก เออ เราต้องกินต้องใช้มากกว่านี้ แล้ว ห้าถึงเจ็ด ปีเนี่ยจะพอหรอ ผมก็บอกเพื่อนๆนะ หลังจากจบโครงการนี้ก็รันต่อได้ เออ พอสิบปีปั๊บปันผลมันก็จะเยอะขึ้น เออ เงินต้นเราเยอะ ปันผลเราเยอะ หุ้นผลตอบแทนเราเยอะ มันก็จะได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าเราจะทำให้มันมีเขาเรียกว่าขอบเขตโครงการเฉยๆว่า เออ มันอยู่ประมาณเนี้ย ไม่งั้นมันจะไม่สิ้นสุดสักที ดังนั้นก็อ่าอยากให้เพื่อนเข้าใจตรงจุดนี้นะครับ ผมเชื่อนะ ถ้าเกิดว่ารันพอร์ตนี้ไปต่อ มันจะต้องได้มากกว่านี้แน่นอน ตอนนี้ผมก็วางแผนในครึ่งปีหลัง คือเดือนมิถุนา กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอ่ะโอเค ประมาณนั้นแหละอยู่อยู่ช่วงครึ่งหลังนั่นแหละนะครับ โดยผมจะเพิ่มหุ้นแล้ว ตอนแรกอ่ะผมลงทุนหุ้นหนึ่งตัวไปเรื่อยๆเพราะผมอยากจะเก็บให้มันมากที่สุด ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมโอเค พอละ เดี๋ยวจะเพิ่มอีกสองตัวให้มันครบสามตัวนะครับผม โดยการลงทุนผมก็จะลงทุนสามตัวเนี้ยไปจนถึงเดือนธันวาเลยนะอ่าโดยปรับอัตราส่วนตามความเหมาะสมก็ผมก็จะลองดูว่าเอ้ยความเหมาะสมอ่ะอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนี้มันแพงขึ้นไปแล้ว มันโดนดึงราคาเยอะขึ้นไปแล้ว ผมก็จะซื้อในจำนวนที่มันน้อยหน่อย แต่ก็จะซื้อเหมือนกันนะเออคือต้องบอกก่อนว่าไม่ไม่ได้แบบมี bias ว่าตัวนี้ซื้อเยอะตัวนี้ซื้อน้อยแต่ดูความเหมาะสม แต่ถ้าตัวนี้มันลงมาเยอะๆก็อาจจะเพิ่มอัตราส่วนเยอะหน่อยนะครับผม ดังนั้นก็จะลงทุนถึงสามตัวนี้แหละ ไปจนจบปีนี้เลยนะครับอ่าต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะในวันที่หนึ่งนะครับผม โดยตัวที่ผมซื้อตัวแรกก็คือตัวนี้สามร้อยหุ้นเนี่ยคือตัวเก่า ผมเห็นว่าตัวเก่าอ่ะราคามันลงมาด้วยเออจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้เพิ่มแต่ก็ไม่อยากให้มันเยอะเกินไปเดี๋ยว balance พอร์ตมันจะเสียดังนั้นผมก็ซื้อแค่สามร้อยหุ้น อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้ผมเห็นว่าในอนาคตในปีนี้แหละน่าจะ คิว สอง หรือ คิว สาม อ่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในบริษัทเลยอ่าในปีที่ผ่านมามีพูดแบบนี้หนึ่งตัวเปลี่ยนแบบนี้เหมือนกันเลย วันที่เปลี่ยนนะ คือพูดง่ายๆว่าโหมันขึ้นเยอะมากเลยนะ ดังนั้นผมก็เห็นว่าเอ้ยตอนนี้ราคามันก็ลงมาแล้ว พี อี ก็ไม่แพงปันผลก็สูงเออกิจการเขายังโตได้เรื่อยๆผมก็เลยเลือกหุ้นตัวนี้เข้ามาอีกหนึ่งตัวในพอร์ต เพราะว่าผมเล็งว่าในปีนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน ตัวนี้ในไตรมาสสองจะมีการเปลี่ยนแปลงในการเขาเรียกว่านำอีกบริษัทมารวมกัน แล้วเขาจะโตขึ้นมากๆ ผมก็เห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ราคามันยังไม่ได้คือไม่ได้เกินไปราคาไม่ได้เกินไปเวอร์มากเออผมก็เลยคิดว่าเอ้ยน่าจะสามารถเก็บไว้ได้ แต่ก็ไม่รู้นะตอน คิว สอง หรือ คิว สาม ไอ้สองตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอาจจะไม่ขึ้นก็ได้ หรืออาจจะขึ้นจนผมไม่สามารถซื้อได้ก็เดี๋ยวอาจจะพิจารณาตัวอีกตัวหนึ่งเข้ามา แต่ตอนนี้ผมจะโฟกัสสามตัวนี้ก่อนนะครับผมซึ่งไอ้สองตัวหลังเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในปีนี้เดี๋ยวลองติดตามนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองอ่าทำจริงๆเลยว่าเวลาเปลี่ยนแปลงเวลาเปลี่ยนชื่อหรือทำอันนู้นอันเนี้ยเวลาเขาให้มีเอกสารเซ็นเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงนะครับยังไงเดี๋ยวลองติดตามดูนะ ถือว่าเป็น case study ในการแลกเปลี่ยนความรู้กัน ต้องบอกก่อนเลยนะว่าการลงทุนเนี่ยไม่ได้ชี้นำอะไรนะ ผมก็พยายามไม่บอกอะไรที่มันละเอียดนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆอ่ะทำเหมือนผมคือไม่ได้ซื้อหุ้นตามผมนะ แต่ซื้อหุ้นที่เป็นหุ้นที่เพื่อนๆชอบเออวิธีเลือกผมบอกไปก่อนหน้านู้นแล้วว่าผมเลือกแบบนี้แบบนี้ก็ลองคัดเกณฑ์ที่เพื่อนๆชอบแล้วลอง ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆดูอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ห้าถึงเจ็ด ปีเนี่ย มันจะเป็นยังไงอ่าอยากจะให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับ โดยตอนนี้นะครับ พอร์ตผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าหุ้นหลักของพอร์ตผมอะตอนนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย หุ้นก็คืออัตราส่วนค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งผมก็ตอนนี้มันก็ยังไม่แพงมาก ผมก็เลยพยายาม ซื้ออยู่นะ แต่ไม่ได้ซื้อในอัตราส่วนที่เยอะ เพราะต้องแบ่งให้อีกสองตัวนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย อ่าที่ได้หุ้นเยอะมาเพราะมันปันผลเป็นหุ้น แล้วช่วงนี้หุ้นมันลงด้วย ราคามันก็เลยลงตาม แต่ก็ยังมีเขาเรียกว่าไม่ได้ขาดทุนมากก็มีติดนิดๆเออแต่ว่าในอนาคตผมเชื่อว่ามันจะดีกว่านี้ แล้วก็สองตัวนี้เหตุผลผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าเฮ้ยผมเห็นการเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้อ่ะดังนั้นผมก็ลงทุนไว้นะครับ แล้วมันก็ไม่ได้แพงมากด้วย โดยหุ้นหนึ่งตัวมันเป็นหุ้นอาเติบโตเออตัวเนี้ยอาจจะ พี อี สูงหน่อยแต่เห็นการเติบโต ส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะ พี อี สิบ เท่ามั้งปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังเห็นการเติบโตของเขาอยู่นะครับ ดังนั้นน่ะผมถึงบอกว่าการลงทุนระยะยาวมันก็เป็นอย่างนี้แหละ บางทีเอ๊ะมันก็กำไรเยอะมาก บางทีมันก็ตกลงมาเท่าเดิม แต่เราต้องอยู่ที่กิจการแล้วก็เข้าใจมันนะครับ แล้วก็ทำตาม step เราไปเรื่อยๆ แล้ววัดผลกันระยะยาว ตัวนี้นะครับจะเป็นอัตราส่วน การลงทุนของผมนะ จะเห็นว่าโหไอตัวที่ผมลงทุนหกเดือนแรกอ่ะมันกินไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นอ่ะ ครึ่งปีหลังผมอาจจะซื้อนะถ้าเกิดราคามันยังไม่ไปไหนก็อาจจะซื้อแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแต่อัตราส่วนอาจจะไม่เยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบมันอยู่นะครับแล้วอีกสองตัวตอนนี้ก็อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็เริ่มละนะตอนนี้เดือนมิถุนาก็ซื้อไปละเดือนหน้าก็เดือนกรกฎาก็จะทำแบบนี้ต่อนะครับสิงหากันยาจนถึงธันวาเลยแล้วเราค่อยมาวัดผลกันว่าเออพอปลายปีแล้วมันจะเป็นยังไงเราจะชนะเซตหรือไม่เพราะเราได้ลงทุนเขาเรียกว่าเต็มปีแล้วตอนนี้มันผ่านไปประมาณครึ่งเดือนนะครับผมเออวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆอ่าได้ลงทุนอย่างมีความสุขอ่ะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นมันผันผวนเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงสิ่งที่ทำให้เราอ่ะลงทุนได้ก็คือเข้าใจกิจการอยู่กับมันแล้ววิเคราะห์กิจการให้ละเอียดนะครับอยากให้เพื่อนได้ลองทำดูนะแล้วก็ลงทุนให้เป็นระบบเออ คุณไงว่าซื้อไปเรื่อยๆทีละเดือนทีละเดือนเงี้ยค่อยเก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วระยะยาวผมเชื่อว่ามันจะดีแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับผมภูมิสภาพต้องขอตัวก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในรายการอิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้งนะครับ อี พี นี้จะเป็นเนื้อหาสบายๆนะครับหลังจาก อี พี ก่อนเราเครียดกันนะทั้งอะไร warrant ทั้งการปั้นพอร์ตทั้งอาปันผลเป็นหุ้นทั้งการเพิ่มทุนผมผมว่ารู้สึกว่ามันเครียดนะดังนั้น อี พี นี้ก็จะเป็นแบบสบายๆมานั่งคุยกันนะครับแล้วยังไงพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม